มาจังได้เท่าเอ้ย
เจ้าลงไปกรุงเทพหาลูก ถ้ากินมันเกิดหอดก่อยบ่
เจ้าคือถามก่อยเด้อเท่า
มัน มันส่งเงินส่งคำมาข่อยซื้อหวานซื้อยากินบ่ให้เจ้าเอาสู่ข่อยฟังแน่
เท่าเอ้ยก็ยังปากบ่ได้คำลูกไทยแถลงว่า บาดหัวใจลึกล้ำคำว่าว่าบ่ดี ย้อนมันมีเมียสอนทางไกลเอาไหม คำนึงเลยเสียใจบ่อะไรทอก่อยมันปล่อยทางหมาสักเล็กทอ เมียของมันนางมา ว่าจาคม ผสมเอาส่งให้เรียนสูงไปเป็นนายลอย เขา มันเป็นคนบอกคอยว่าบ่มีพ่อกับแม่ ไปสิตายก็แล้วแต่ บ่เคยมีพี่น้องตระกูลเอ้ยไฟหมูกามาสันทา เจ้าจากบ่ มันสั่งความคอยมาว่าจังใด
ว่าจังไหน
มันว่ามันบ่เคยมีพ่อมีแม่ขี้ทุกข์ขี้ยาก
โอ้ ย
มันยังว่ามีน้ำซ้ำมันยังว่า ขั้นพ่อป่วยหลายถ้ามันป่วยหลายก็บอกมันตายรอดมาสันทา
โอ้ ย
เอาเมียบอกสุเรื่องให้เจ้าปู
พ่อ
ไอ้ความคิดเปลี่ยนไปของเจ้า
พ่อครับ
เจ้าอย่าใจดีๆไว้
ทำใจดีๆนะพ่อ
เจ้าต้องมาเป็นอย่างเจ้าต้องเจ้าให้เจ้าใจดี
มากินบังลา
เ
โอ้
จ้า
ย
ไปเลย
ใจดีๆพ่อ
บังพ่อบังเนี่ยล่ะ
มาอินไม่ดูแลพ่อได้พ่อ พ่อสมพ่อเกิดหอดพ่อสมพ่อพ่อเปลี่ยนบ่
เอา เอา
พ่อได้ฟังเมียว่า หัว ใจเบา ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็น พ่อ
เจ้าเห็นใจดีๆหายใจหนักๆไม่เท่าเอ้ย
ใจดีๆนะพ่อ ลูกคำเอ๋ย
เจ้าจะให้แม่พ่อ
เจ้า สั่งเลืมคุณ แม่
ก็บ่คิดว่ามันจะเป็นอะไรป่านนี้เท่าเอ้ย
เจ้ สั่งลืมคุณลืม ผู้ที่คอยโอบอุ้มตัวเจ้าจังใหญ่มา มาคิดว่า ลูกกูแสนสัวสา
อยู่น้ำข่อยนี่ล่ะพ่อ
หัว ใจเป้าละมอง ได้แต่มองเมียเพียงแห่งละทมบ่มี
ดีหลายเท่า
เลย เจ้ากูต้อง กะเม เปีย
ใจดีๆงามๆใจแข็งแข็งไป
สั่งลืมหนอลืมแนว หัว ใจ แป้วทลาย เลี้ยงลูกใหญ่บ่มีคุณ บุญบ่สู้ ซอยส่วน ข้าวนี่ยันแต่ตาย
เจ้าอย่าว่าไปทัวไปที่ปานนั้น
บ่ตาย
เจ้าต้องเงินอยู่น้ำลูกน้ำเต้าอยู่น้ำลูกน้ำเมียเท้า
ตายเย็นลูกหลาน ครับพ่อ เบิ่งแม่เด้อล่ะเด้อ
เจ้าอย่าว่าจังสันเท้าเจ้าสิไปใจอย่าว่าจังสัน
เจ้าใหญ่เอ้
เจ้าเป็นจังไดเจ้าแข็งใจไว้
ย ดีพ่อ คันลูกมา ฝากบอกว่า ว่าคอยอยากมันลา แม้นว่าตายเสียสูญอย่าสิลืมคำ ว่า โอ
เจ้าเป็นจังไดเท้าเจ้าแข็งใจไว้
้ย ขอ ลาก่อนเด้อ
เท้า
ชาติดาดี พอกันไหม พอกันไหม
เจ้าเป็นจังไดเท้าเจ้าใจดีๆใจมาเจ้าใจใจไว้เท้า
ใจว่าพอ แล้วตัวเย็นไม่เราได้พวก
มิกกี้มันจะบังพอมันดูมิกกี้
สุดเสียวงอะไร
พ่อจะจะเป็นอย่างนะพ่อ
จนเสียตายบ่เห็นเท้า มันรู้ เอา
เจ้าเป็นจังได เจ้าเป็นจังไดคะ
อังมาโน ลูกพ่อ
เ
ไปเพียงหลวลา
จ้าเป็นจังไดคะ
ไอ้พวกไอ้พิกกี้ ไปหาผันมาสมมาพอกันแล้วเร็ว เราจะไปก่อน
เจ้าอย่างนี้เขา เจ้าต้องบ่เป็นที่ยังเจ้าต้อง ไว้กับลูกกับเจ้านะ
ใจบ่
เจ้า
พ่อ
พอ
จับขันน้ำลูกน้ำเต้าเนี่ย
จับเอาขันน้ำลูกก่อนพอ
จะบอกกันน้ำลูกน้ำเต้า จะบอกกันน้ำลูกน้ำเมียและเต้าเด้
มูลูกมูเต่ามาขอสมมาพอ
อ
เป็นแนวใด มูลูกได้ล่วงเกิน ทั้งกายกรรมมโนกรรมวจีกรรม ทั้งต่อหน้าและรับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจบ่ตั้งใจก็ดีพอ
เป็นกันนะเต้าเด้อ
อย่าให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรมนะพ่อ
สิ่งใดที่คอยเคยปล่อยเคยด่าเจ้า ข้าจะถือสมถือสาแนวใดบ่บ่ดีก็ขอสมบัติสมมาเจ้าเด้อ กับลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าเด้อเต่าเด้อ
เจ้าอย่าใส่กันใส่กันผู้ใด
ขึ้นลูกกลับขึ้นมา
บ่คิดนะ
บอกลูกให้ข่อยเด้อข่อยขึ้นฮอด
แม่แล้วยังห่วงหา
ไอ้สิบอกมันดอกเท้า
ข่อยขึ้นฮอด เอาแม่เด้อล่ะเด้อ พ่อบ่ต้องห่วงเด้อพ่อ พ่อบ่ถือโทษโกรธเคืองเด้อล่ะเอ้ย ท่านมันมาบ่เห็นใจพ่อ ให้ขึ้นฮอดขึ้นถึงคุณงามความดีพ่อเด้อ อย่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อล่ะเอ้
ว่าเราห่วงลูกชายดีแล้ว
ย ไอ้เกี้ย
เท้า เราคือมาตายจากไว้กับลูกจังสิ
หาลูกหาเต่าซะก่อน
คอยสิอยู่จังไหนเท่าเอ้ย สิเฮ็ดจังไหนล่ะวันนี้ผัว
เป็นจะได้ล่ะแม่อา
นี่ล่ะแม่ ไปเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นไทยราชกลุ่มความมหากาเต้นพี่แม่ เราเราคือตะน้ำเขาหลายบอกว่าชิ้นได้ลอยไง ลูกบ่รักบ่ดี สิตายแล้วก็ยังเพอละเมอหาเขา จะไปละเมอหาแม่มันอย่างคนบ่ดีนั่นแหละแต่แม่มันสิตายครับ
ไปละ ไปเล่าพี่เราเมืองพี่น้องเฮามาเบิ่งพ่อเฮามาเมียนพ่อเฮาเด้อลูกหลาน
หาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนมาอาบน้ำเราเนี่ยพวก
แล้วข่อยก็ไปต้มน้ำก็เด้อแม่
โอเค